สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้ ปีพศสองห้าสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพธิ์นะครับ คลิปนี้ผมก็จะนะครับ รีวิวเป็นชุดนะครับผมชุดสามองค์เลยนะครับแล้วก็จะเป็นพระที่ผมคัดสวยทั้งสิ้นนะครับสามองค์นะครับสามเนื้อ เนี่ยนะครับ มีทองทิพย์นวะเนื้อเงินนะครับผม ก็รุ่นนี้เนี่ย ถ้าถ้าเล่นแบบปกติทั่วไปนะครับก็จะถือว่า ครบเนื้อแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็จะมีเนื้อนาคและก็เนื้อทองคำด้วยนะครับแต่ว่าเนื้อนาคและก็เนื้อทองคำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีราคาตึงนะครับผมเพราะฉะนั้นโดยส่วนมากนะครับเขาก็จะเก็บนะครับ สามเนื้อนะครับผมคือนวะทองทิพย์เงินนะครับผมอันนี้เป็นแบบปกติเลยนะครับเมื่อก่อนผมก็เก็บแบบนี้นะครับก็เรียกว่าครบเซตแล้วนะครับเพราะว่าเอ่อนวะ ไม่ใช่นะครับ เนื้อนาคกับทองคำเนี่ย ก็ มีราคาสูงนะครับผมแล้วก็สร้างน้อยนะครับ สองร้อย สามร้อย องค์แค่นั้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นชุดสามองค์นะครับ ชุดสามองค์ ชุดนี้ก็ จะลงไปไปปลายปีนะครับผมก็ จะตั้งชื่อว่าชุดนะครับชุดต้อนรับปีใหม่ก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าชุดที่ผ่านๆมาที่ลงไปในช่องเนี่ยก็มีเพื่อนๆพี่ๆได้ปิดไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ลงพาชุดเนี่ยน่าจะเป็นปีแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จัดไปนะครับผมสามเนื้อนะครับพระคัดสวยๆทั้งนั้นนะครับผม ผมจะรีวิวจากองค์แรกก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็อย่างที่ได้ทราบกันนะครับว่ามีเมื่อกี้ผมพูดให้ฟังนะครับว่ามีห้าเนื้อนะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลจะมีเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์เนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทองคำนะครับ พิมพ์พระมีสร้างนะครับสี่พิมพ์นะครับผม เตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่กิ่งเฉลิมพลนะครับ ห้าเนื้อสี่พิมพ์ อันนี้ก็จะเป็นเซตพิมพ์ใหญ่นะครับ ชุด ต้อนรับปีใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นพระที่คัดสวยทั้งนั้นนะครับผมไม่ต้องห่วง เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับเนี่ยสมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานีนะครับ ก็เจตนาในการสร้างนะครับดีมากนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกสามวันสามคืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับเกจิ <coughs> คณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกมากมายครับคั่งเลยนะครับผม หลวงพ่อพรหมวัดพลานุภาพนะครับ โอ้โหหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยนะครับ หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์หลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะ ล้วนแล้วแต่เป็นเกจิคณาจารย์แดนใต้ที่มีชื่อเสียงตอนนี้ทั้งสิ้นนะครับ เป็นพระพิธีใหญ่แห่งยุคนะครับผม องค์นี้ก็จะเป็นนวะพิมพ์ใหญ่นะครับนวะ <coughs> นวะของรุ่นนี้นะครับ เอ่อจะผสมเหล็กน้ำพีนะครับแล้วก็ มีส่วนผสมเงินแล้วก็ทองคำเยอะนะครับองค์นี้ก็เป็นหนึ่งองค์นะครับที่ผม ได้คัดสวยเก็บไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นพระชุดนี้นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม มีกล่องเดิมทุกองค์นะครับสามองค์ ปิ๊งปิ๊งนะครับสามองค์ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆสองประมาณสองท่านนะครับที่ว่าทักผมมาเดี๋ยวนี้ไม่มีพระชุดแล้วเหรอนะครับก็ เพราะว่ามันมันรวมสวยยากนะครับ แล้วค่อนข้างที่จะมีมูลค่าสูงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าแยกเป็นองค์เนี่ยจะปล่อยง่ายนะครับแต่ว่าก็เอานะครับเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับผมอ่าอยากดูชุดก็จัดไปนะครับ แกะแป๊บนะครับผม องค์นี้ผิวสวยนะครับแล้วก็โค้ดสวยหล่อเต็มนะครับเป็นพระที่ เอ่อฟอร์มจัดอีกหนึ่งองค์เลยนะครับพิมพ์ใหญ่ เนื้อนวะนะครับ องค์นี้สวยนะครับ นวะพิมพ์ใหญ่ ค่อนข้างผิว แก่นาคนะครับเนื้อในเนี่ย ดำเข้มนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้เขา เอ่อใส่ส่วนผสมทองคำและเงินเยอะนะครับเป็นนวะเต็มสูตรนะครับผม ผสมเหล็กน้ำพีด้วยนะครับเหล็กน้ำพีเนี่ยก็ เป็นของทนสิทธิ์นะครับมีดีในตัวอยู่แล้วไม่ต้องปลุกเสกนะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ นำมาหลอมรวมเป็นพระรุ่นนี้ก็ถือว่า เป็นมวลสารที่สุดยอดนะครับ จมูกโด่งปิดนะครับไม่ต้องห่วงองค์นี้ ด้านข้างหล่อเต็ม ฝั่งนี้หล่อเต็มนะครับ ใต้ฐานนี่เมื่อตัดช่อเสร็จนะครับเขาก็จะมีการแต่งด้วยหินเจียนะครับ องค์นี้เข้มนะครับผม ผมถ่ายรูปสตูทุกองค์แล้วนะครับสำหรับพระชุดนี้เพื่อนๆพี่ๆ อยากดูแบบชัดเจนนะครับ ส่งไลน์ทักมาเลยนะครับผม นี่โค้ดชัดองค์ครูนะครับ เบสิกนะครับหลุมที่สองนาฬิกาเส้นขีดขนานพื้นโลก สี่ห้า เส้นนะครับ มีเส้นเฉียงสองเส้นตรงนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆพาส่องนะครับ นี่เนื้อในเนี่ยพอตอกปุ๊บแดงปึ๊ด ขึ้นเต็มเลยนะครับเพราะว่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะแก่นาคนะครับ แดงและเลือเข้มนะครับผม พระสวยนะครับองค์นี้เป็นพระที่สวย <coughs> จมูกโด่งนะครับ จำเนื้อได้ต้องจำเนื้อให้ได้นะครับพอส่องไปแล้วเนี่ย เพราะว่าของเก๊เยอะนะครับ เข้ามาในช่องผมก็ ยังไม่เช่าหาก็ไม่ว่ากันนะครับเข้ามาศึกษาดูก่อนเนี่ยผิวเขาจะแก่นาคนะครับพอซูมเข้าไปแล้วเนี่ย จะมีขุมๆนิดๆนะครับเพราะว่าผสมเหล็กน้ำพี บัว ต่างๆ นิ้วเท้าติดชัดนี่หลุมตรงนี้มีทุกองค์นะครับ เหนือมือไปนี่ แล้วก็มีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์ สวยปี๊ดนะครับองค์นี้ไม่ต้องห่วง ปึกๆนะครับ ด้านหลังนี่โค้ดองค์ครูนะครับผมจัดมาให้นะครับเข้าชุดไม่ต้องกลัวสวยแน่นอนนะครับ ดูโค้ดกัน หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้ ยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้า ทอจุดคอจุดนะครับ เลขแปดหางทู่ๆแบบนี้ผมชอบนะครับ ในโค้ดเถาะมหาพรหมนี้เห็นเลยนะครับว่าเดิมจริงนะครับมีคราบเขียวนิดๆแต่ต้องส่องดูเอานะครับดูด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น เก็บทั้งทีนะครับเก็บสวยแท้ดูง่ายเบสิกจบนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น นวะนะครับองค์แรกที่ได้รีวิวเรียบร้อยนะครับ ปี๊ดนะครับไม่ต้องห่วง ต่อมานะครับจะเป็นองค์ที่สองก็คือเนื้อทองทิพย์นะครับหรือว่าเนื้อสตางค์เก่านะครับผม เนื้อทองทิพย์หรือว่าเนื้อสตางค์เก่าเนี่ยครับ เอ่อ ตอนที่เปิดให้จองทีแรกนะครับ ตอนที่เปิดให้จองทีแรกเนี่ย เนื้อทองทิพย์เนี่ยเขา เอ่อมีจำนวนการจัดสร้าง สามพันห้าร้อย องค์นะครับ <coughs> แต่ด้วยนะครับคนเนี่ย แห่ไปจองเนื้อทองทิพย์นะครับกันเยอะ ก็เลยต้องขยับยอดจองนะครับจาก สามพันห้าร้อย องค์เป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ บางคนก็จะงงเอ๊ะไปเจอโบชัว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกโบชัวหนึ่งทำไม สามพันห้าร้อย นี่นะครับเขามีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าคนจองเยอะนะครับผม ศักดิ์ศรีนี่เป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่นสอง ของทางวัดนะครับอนาคต ยังอีกยาวไกลนะครับชุดนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเอออยากเก็บให้ครบสามเนื้อนะครับสักชุดนะครับ ชุดนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนองค์นี้ผมคัดผิวมาให้นะครับ สวยปี๊ดนะครับ กล่องเดิมพร้อมเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับพร้อมๆกัน เนี่ยเจ้าของเก่านะครับเนี่ยเขียนขนาดนี้เลยนะครับ เนื้อสตางค์สองห้าสามเก้า รุ่นสองเนื้อสตางค์นะครับสองห้าสามเก้าเห็นไหมครับเขาเขียนว่ารุ่นสองเลยนะครับ เตารีด นะครับ รุ่นแรกเนี่ยนะครับปีศูนย์ห้าราคาไปไกลแล้วนะครับเราก็มาเก็บรุ่นนี้แทนได้นะครับจะแขวนก็ได้นะครับจะเก็บเก็งกำไรก็ดีนะครับขอให้เก็บแท้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ที่แน่ๆคือ หรือว่าต้องแท้สวยเดิมนะครับ นี่ผมก็คัดมาให้แบบจี๊ดๆนะครับดูกล่องก็คลาสสิกแล้วนะครับดูเจ้าของเก่าเขาเขียนอะไรไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ ผิวเปล่งปลั่งมากนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับผิวแบบนี้ ผมเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยเช่าเนื้อทองทิพย์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเจอไม่ค่อยสวยผมจะไม่เช่านะครับผมจะ นานๆทีนะครับถ้ามีพระผิวแบบนี้มาเนี่ยผมก็จะ รีบเช่านะครับผม เพราะว่าผิวน้ำทองเจอน้อยนะครับส่วนมากจะเจอดำ ไม่ดำก็พุนนะครับ รุ่นนี้เขาจะมีละเลือแดงนิดๆนะครับ สำหรับเนื้อทองทิพย์เนี่ย เพราะว่านะครับเขาผสมเนื้อสตางค์เก่านั่นเองนะครับผม ดูน้ำทองเป็นไงครับ อันนี้ผิวเดิมนะครับผมรับประกันให้นะครับ ผมไม่ใช้วิชาอยู่แล้วนะครับแต่ผมมีทริคให้ดูนิดนึงเนี่ยดูตรงใต้ฐานเนี่ยน้ำทองเต็มเลยใช่ไหมครับเมื่อตัดช่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาแต่งเจียปื๊ดนะครับ ด้านในเนี่ย นะครับจะซีดฝ่าตรงน้ำทอง อันเนี้ยถ้ากระไหลทองเนี่ยก็ต้องแบบตรงนี้ก็ต้องโดนไปด้วยใช่ไหมครับอันนี้คือหลักนะครับที่ช่วยใช้ในการดูนะครับ แต่องค์นี้มีเลือแดงดูง่ายอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาส่อง ไม่ต้องห่วงนะครับ ผิวปี๊ดนะครับ มีเนื้อเกินที่หน้าผาก มีหลุมทุกองค์นะครับ ผิวแบบนี้ไม่เจอง่ายนะครับ ด้านข้างรอเต็ม ด้านข้างรอเต็มนะครับ องค์นี้เมื่อตัดแล้ว ตัดช่อแล้วนะครับเขาแต่งเจีย ด้วยแนวตรงนะครับไม่ว่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาหรือจะเฉียงหรืออะไรได้หมดนะครับ โค้ดเนื้อทองทิพย์ หลายๆองค์นะครับตอกไม่เต็มไม่รู้เป็นอะไรนะครับช่างคนที่รับผิดชอบเนื้อทองทิพย์เนี่ยนะครับน่าจะ ไม่ค่อยเขาเรียกว่ามีความปราณีตในการตอกนะครับน้อยองค์มากนะครับที่ทองทิพย์จะโค้ดชัด ผมไม่ได้พูดเชียร์มั่วซั่วนะครับไปดูในช่องได้นะครับหลายๆองค์ที่ผมลงนะครับทองทิพย์เนี่ยตอกโค้ดไม่เต็ม หลุมเบสิกที่สองนาฬิกานะครับเส้นขีดขนานพื้นโลก สี่ห้า เส้น พระจะดูง่ายฟึบ เมื่อเอียงมาจะเห็นสองเส้นนี้ ตอนนี้มันมีตัวเก๊บล็อกล่ำนะครับมันไม่มีสองเส้นนี้เพื่อนๆพี่ๆไปดูได้เลยนะครับ โค้ด ชัดนะครับเป็นองค์ครูได้หนึ่งองค์เลยเดี๋ยวผมพาส่องสักนิดนะครับองค์นี้ น้ำทองสวยผมจะไม่จับโดนหน้าโดนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมกลัวผาผิวเสีย เนื้อทองทิพย์เนี่ย หาสวยได้น้อยจริงนะครับ นี่ตรงบัวก่อน ไล่กันนะครับ สังเกตนะครับเขาจะมีจุดขาวๆด้วยนะครับ เหมือนเป็นโลหะ ที่ผสมลงมานะครับนี่เนี่ยแล้วเขาจะมีเป็นคล้ายๆลายมุ้งนะครับสำหรับเนื้อทองทิพย์ นี่คือเสน่ห์ของเนื้อทองทิพย์นะครับ คล้ายๆลายมุ้งตามซอก น้ำทองจีดจาด แดงๆที่ด้านข้างเนี่ยคือคราบของเนื้อสตางค์เก่านะครับ เนี่ยเราจะเห็นเป็นลายมุ้ง ตามซอกนะครับ เนี่ยลายมุ้ง เอาไปส่องดูเป็นเป็นลายมุ้งจริงๆนะครับ อันนี้ซูมยี่สิบเท่านะครับ น้ำทองปีดปานมาก เนี่ยจะเห็นเป็นลายลายมุ้งนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็แดงๆองค์นี้มีเสน่ห์นะครับเพราะว่า แก่สตางค์เก่าด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำทองขึ้นเยอะ ผิวสวยจี๊ดจ๊าดนะครับองค์นี้ โค้ดด้านหลังอันนี้เลขแปดตัวนี้ผมชอบเลยครับ แต่เราต้องดูอะไรประกอบหลายอย่างนะครับ สองด้านหลังนี่เห็นลายมุ้งเยอะเลยนะครับยี่สิบแปดห่างทู่ ทอคอสามเก้า วัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อทวดเถาะมหาพรหม เถาะมหาพรหมนี่จะอยู่ด้านบนนะครับ สำหรับเนื้อสตางค์ เนื้อทองทิพย์มันเกมันเกไม่ได้นะครับเนี่ยเพื่อนๆพี่จะ ซูมไปเนี่ย เราจะเห็นลายมุ้งเลยนะครับ แต่ต้องซูมให้ถึงจริงนะครับส่องให้ถึงจริง เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นลายมุ้งเป็นคล้ายๆเกล็ดๆแต่ต้องส่องถึงจริงนะครับ มองผิวเผินเนี่ยคล้ายกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าพอเข้ามาเจอกันแล้วเนี่ย ไม่เหมือนนะครับ สององค์แรกเป็นไงครับได้ดูนี่ก็ปีดปาดแล้วนะครับ สุดทั้งคู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันองค์ที่สามนะครับชุดนี้ผมจัดไปให้แบบงามๆโค้ดชัดพระสวยรอเต็มนะครับ จี๊ดจี๊ดนะครับผมไม่ต้องห่วงชุดนี้ต้อนรับปีใหม่แน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นมีกล่องเดิมเลยนะครับเนื้อเงินนี่ก็จะสร้าง สามพันห้าร้อย องค์นะครับ ทองทิพย์ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ปิ๊งนะครับชุดนี้ปิ๊งเดี๋ยวผมเก็บแยกไปเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใด แหมหาขี้เกียจหาองค์นู้นองค์นี้มาผสมนะครับมาเจอชุดนี้ถูกใจก็รวมชุดไปเลยแล้วกันนะครับ องค์นี้ผิว สวยมากนะครับ เป็นผิวเดิมด้วยนะครับ เนื้อเงินเนี่ยผมเห็นหลายๆองค์นะครับชอบโดนจมูกเฉียวจมูกยุบอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่แบบ อือหือ เซ็งเลยนะครับ ถ้าเจอแบบองค์โด่งๆแบบนี้ผมจะดีใจมากเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยได้ผิวได้ผิวสวยด้วยนะครับ เราได้ ได้สวยได้หล่อเต็มนะครับเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับหลุมตรงนี้ เนี่ยผิวเป็นไงครับออร่ามากนะครับองค์นี้ ผิวออร่าจริง สะท้อนนะครับ เพราะว่าพระผิวเงามากนะครับสะท้อน ข้างหล่อเต็มนะครับ บนหล่อเต็ม พระชุดนี้ผมคัดมาแล้วนะครับทุกมิตินะครับสวยหมดนะครับ ด้านล่าง นี่ ด้านหลังโค้ดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สะท้อนมากนะครับจนผมส่องยากมาก หลุมที่สองนาฬิกานะครับนี่เฉียงเฉียงมานี่เราจะเห็นสองเส้นนี้ แต่องค์นี้เห็นชัดจัดนะครับไม่ต้องส่องเลย เส้นขีดตรงนี้นะครับแล้วก็โค้ดเถาะมหาพรหมนี่จะอยู่ด้านบนนะครับ โค้ดตรงอื่นเต็มหมด ปิ๊งนะครับองค์นี้ผิวปิ๊ง ปิดปาร์ตนะครับเดี๋ยวมาส่องดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะสะท้อนแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีลายมุ้งเพื่อนๆพี่ๆดูตรงเหนือบัวขวามือนะครับ พระแท้จะมีลายมุ้งซ่อนอยู่นะครับทั้งเนื้อ ทองทิพย์และเนื้อเงินนะครับ เนี่ยเห็นดูตามซอกบัวเห็นไหมครับ จะเป็นลายมุ้ง พระนี่ไม่ใช่ไม่มีความเก่านะครับเขามีความเก่าแต่ว่าพระเก็บดีนะครับ นิ้วมือนะครับ หักชัดเจน นิ้วเท้า ด้านข้างดูหน้าดูตาหน่อยนะครับนี่จมูกโด่งปิด ส่องไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆพี่เห็นไหมครับตามซอกที่เป็นพื้นเนี่ย เขาจะเป็นลายมุ้งนะครับอันนี้คูณระดับยี่สิบเท่านะครับ ซูมยี่สิบเท่าเราก็จะเห็นอะไรขึ้นเยอะเลยนะครับ ลายมุ้งนะครับเนื้อเกินที่หน้าผาก ซูมเยอะนะครับ อือหือ โด่งนะครับนี่โด่งสุดแล้วนะครับ แบบนี้คือโด่งสุดแล้วนะครับผม เพราะว่าจมูกเขาจะเป็นชมพู่นะครับ เนี่ย ปี๊ดนะครับด้านหน้าปี๊ดจริง ด้านหลังโหคลิปนี้ยาวเลยนะครับยี่สิบนาทีแล้วเพลินเลยนะครับผม ฟึบโค้ด ยี่สิบแปดทคสามเก้า วัดช้างให้ หลวงพ่อทวด โคเถาะมหาพรหมนี่เห็นลายมุ้งไหมครับเพื่อนๆพี่ๆดู ที่เป็นลายไฟกันไปไฟกันมานะครับ เนี่ยเป็นลายมุ้งนะครับ ยุงไม่เข้านะครับชุดนี้ลายมุ้งเยอะแต่ว่าจะเรียกว่าถึงจะไม่ซูมนะครับก็เป็นแท้ดูง่ายอยู่ดีนะครับเพราะว่าผมคัดมาแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยชุดนี้ ฟิตฟาสสปีดสปาร์ตทั้งสามองค์นะครับมีกล่องเดิมด้วยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ เก็บ ใครหานะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดแบบหาแบบ ผมอยากจะเก็บสักชุดนึงนะครับสวยๆอะไรแบบเนี้ย ชุดนี้เนี่ยนะครับดูนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ทองทิพย์ก็ผิวน้ำทองแจ่มๆเนื้อเงินก็ผิวเดิมๆนะครับ นวะนี่ก็แบบเข้มข้นเลยนะครับคมชัดจัดเลยแล้วก็แดงแดงและเลือดที่ผิวนะครับแก่นาคแล้วก็ด้านในเนี่ยดำหมับเลยนะครับส่วนโค้ดสามองค์นี้แล้วก็ให้ดูไปแล้วนะครับว่ามีฟาร์มเป็นระเบียบเรียบร้อยชัดเจนนะครับผม ก็ครบนะครับชุดนี้เนี่ย แจ่มนะครับชุดนี้นี่แจ่มแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าอะไรที่ติกันแล้วกันนะครับผมคัดมา ให้แล้วนะครับลงชุด ก็ต้อนรับปีใหม่นะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ท่านใด ถูกใจนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับสามองค์จีจีจ้าจาดแบบนี้นะครับสามองค์นะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เอ่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ